เสื้อหก เอ็กซ์ แอล จ้ะ รุ่นไหนคะ
เบอร์อะไรนะ สวัสดีครับ Mini โฟร์ Mania วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Fashion Island กับสนามสุดท้ายนะฮะของรายการใหญ่ Tamiya ในปีนี้ก็คือ Tamiya Mini โฟร์ Wheel Asia Challenge นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะฮะ แล้วนัดชิงก็มาจัดที่นี่นะครับผม Fashion Island นะ สำหรับวันนี้ผมก็มาเป็น นั่งเชียร์เป็นผู้ชมนั่งเชียร์อย่างเดียว แล้วก็อันนี้ก็คือรถ teammate ผมที่จะใช้ซ้อมวันนี้แล้วก็แข่งในวันพรุ่งนี้ฮะ ก็คือ คอสโมโซนิกทั้งคู่เลย setting ข้างนอกไม่เหมือนกัน แต่ว่าข้างในนี่ก็ เหมือนเหมือนกัน ก็จะเป็น มอเตอร์ ไลท์แดชทั้งคู่ เกียร์ก็จะเป็น สาม สามต่อห้าจุดหนึ่ง ส่วน setting ภายนอกก็ตามที่เห็นก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีแค่ ข้างหน้าก็จะมีตุ้มถ่วงตัวนี้ซาลาเปา มี roller สิบสาม สิบสองมิล ตุ้มถ่วงตรงกลาง ด้านหลังก็จะมีตุ้มถ่วงอันนี้แบบนี้ roller สิบสามมิล สี่ตัว ส่วนเบรกคันนี้ข้างหน้าเป็นเบรกสีดำ ข้างหลัง เป็นสีฟ้าน่าจะประมาณ สองมิลได้นะ ส่วนคันนี้ ข้างหน้านี่ก็ ใส่ตุ้มถ่วงที่ที่มันเป็นเซตเดียวกับตัวซาลาเปานะ แล้วก็มี โลถ้วย สิบสาม สิบสองเหมือนกัน แล้วอันนี้ก็เป็นโลพลาสติก อันนี้โลกี่นิ้ว เอ้ย โล โลเท่าไหร่ เก้ามิล เก้ามิล ด้านข้างก็เป็นเซตตุ้มถ่วงพวกซาลาเปาของของมัน ด้านหลังก็เป็น roller สิบเก้ามิล สี่ตัว แล้วก็มีตุ้มถ่วงตัวนี้ เบรก หน้าหลังใช้สีฟ้าก็หน้าหลังสีฟ้าสองมิล สองมิลข้างหลังนี่จะน่าจะสามป่ะ ข้างหลังสามข้างหน้าสองข้างหลังสาม สำหรับวันนี้การซ้อมเขาจำกัดให้แค่คนละแปดครั้งนะจากปกติที่ว่าซ้อมกัน unlimit เลยไม่จำกัดวันนี้ก็แปดครั้งมีเวลาให้ประมาณรุ่นละห้าชั่วโมงก็คือสลับกันซ้อมคนละชั่วโมงหนึ่ง ก็บริหารกันภายในเนี่ยห้าชั่วโมงเนี่ย จะซ้อม ยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในแปดครั้งเนี้ย สำหรับสองคันนี้ก็ซ้อมไปแล้วครั้งแรก run แรกหลุดรางกระจุยกระจาย เด้งออกจากรางทั้งคู่นะ ก็เดี๋ยวรอให้มัน ถึงรอบซ้อมของตัวเองใหม่เป็นรุ่นอ่าอันนี้รุ่น Stock Class นะสำหรับอันนี้สำหรับวันนี้อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น Stock Class จากจากที่เรียกว่า bmax ส่วน Open เออส่วน J ครับเขาก็จะเรียกว่า Open Class วันนี้ เดี๋ยวก็รอดูว่า run ที่สองซ้อมรอบที่สองจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวครับผม ก็ระหว่างนี้เขากำลังซ้อมพวก Open Class อยู่ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันแข่งจริงแล้วนะฮะ ชิงแชมป์ Tamiya Mini โฟร์ Wheel Asia Challenge นะฮะสำหรับ setting รถสองคันนี้ วันนี้ผมเข้าไม่ได้นะ ติดไอ้นี่ ไม่เข้าไม่เข้า เขาห้าม ไม่ใช่นักแข่งเขาห้ามเข้า โอเค มาดูคันแรก ขอดูรถหน่อย คันนี้ setting เมื่อวานไม่ได้อ่าที่จะเปลี่ยนนะ ก็จะมีตุ้มหน้าหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน รู้สึกจะเป็นตุ้มหน้า เมื่อวานจะไม่ได้ใช้ตุ้มตัวนี้ เมื่อวานจะเป็นอ่าตุ้มกระดุมมั้ง แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ให้มันแบบมีการให้ตัวเด้งขึ้นเด้งลงแบบนี้ก็คือจะเป็นตุ้มกระดุม แล้วก็ยึดด้วยน็อตติดไปเลย แต่ว่าสุดท้าย setting สุดท้ายก็คือคันนี้เปลี่ยนแค่ข้างหน้าครับผม โอเค อ่า roller ด้วย roller roller เมื่อวานเป็นพลาสติก อันนี้เป็นลูกปืนละสิบสามมิล โอเค มาดูอีกคันหนึ่ง อันนี้ setting อ่า อ่า มีเพิ่มโลสิบสามข้างบนมาอีก ค้ำเอาไว้ข้างหน้าก็ใส่อ่าตุ้มเหมือนกัน อ่ะ เบรก เบรกเมื่อวานเป็นสีดำนะข้างหน้า อันนี้เป็นสีน้ำเงินแล้ว นอกนั้นก็น่าจะเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาแข่งของ run แรกของสต็อกนะ qualify แรก ก็เดี๋ยวเราไปดูผลกันว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
นะคะ Standby one.
Okay.
เช่นเช่นมีสมาธิเฮ้ยอะไรอ่ะ ถ่ายถ่ายรองเท้าให้ถ่ายรองเท้าให้ ได้เป็นขายอันไหนวะ นี่นี่นี่มันนำมันนำ
ลึกแน่นอนอันเนี้ย ลึกแน่นอน ต้องไปเจอรอบปีศาจแบบผมที่วิ่งสามสิบ
Hello, uh, Taiwan, Taiwan, Taiwan tracer, uh, uh, Korean, uh, Singapore, Malaysia, Brunei, uh, Indonesia, Thailand, Hong Kong, Hong Kong, China. Thank you for coming. Ah, Philippines, Philippines, Philippines. I'm sorry.
Mito-san, uh, organizer from Japan.
So everyone, thank you for joining this hobby, Mini four-wheel drive, and uh, this is a really good chance for the first time in four years to come back to Tamiya Mini four-wheel drive uh, Asia Challenge. I hope you, all of you enjoy this opportunity, and please keep this hobby alive actively. Thank you. And for your information, we will have a Mini four-wheel drive World Challenge in November in Shizuoka, Japan. And also, uh, next year, uh, we will have T MAC Asia Challenge in Korea, twenty twenty-four.
Hello. Okay, I need a hand. One, two, three, yeah! Again, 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 please. Okay. Ah. One, two, three, yeah!
Okay, thank you very much.
ครับสำหรับผลงานของสองคันในสนามนี้ก็อ่าค่อนข้างจะแอบผิดหวังนิดนึงนะ ก็ผ่านแค่ qualify แรก พอ qualify สองเขาให้อ่าโอกาสได้สองรอบก็เรียบร้อยทั้งสองรอบเลย ทีนี้ก็เหลือแต่แบบโหคนเก่งๆแล้วนะ เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจอแต่แบบคนที่ทั้งเร็วแล้วก็วิ่งดีด้วย ยังยังเหลือเยอะเลย ผมว่ารอบที่เหลือเนี่ยก็น่าน่าจะสนุกขึ้นแหละ เดี๋ยวก็จะไปดูตามเชียร์นักแข่งคนอื่นๆต่อไปครับผม ตอนนี้เก็บของก่อนครับ
Stock class, the final round. Okay. Sorry, that uh, where you come from? Taiwan! Taiwan! Okay. Yes. So, uh, where you come from?
Thailand,
Oh, Thailand. Okay. Where you come from?
Singapore,
Uh, Singapore. Where you come from?
Korea.
Oh, Korea. Okay, the final. Okay. Okay. The top three, uh, one, two, three. Only top three. There's only one ticket to Japan. Okay. I will start. Okay. Next. Okay. Okay. Yes, yes. Last lap, last lap. Yeah! Oh, from Singapore. Okay. Okay, the next round for final for open class. โอ้ก็สิงคโปร์นะครับได้ ticket to Japan from ticket to Japan from Singapore. We stand by for the Tamiya World Championship.
Oh, oh, sorry, sorry, sorry. Oh, sorry, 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 there's a Taiwan. Okay. Sorry, sorry from Taiwan. Oh, sorry, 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 sorry. Okay. Okay, I am sorry. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Okay. Okay, this only laser, only laser. Okay. Uh, sorry, sorry from Singapore. <laughs> Sorry, sorry. Okay, next. Uh, open class. None. Okay, the final round for open class. Okay, where you come from? Thailand. Ah, okay. Korea number one. Okay, from Korea, from Thailand. Thailand. I am Korea. This Korea. Ah. I am Thailand. Okay. Thailand two person, Korea two person. Oh. Okay. Okay. Trophy only one, two, and three. Last lap for last lap. Last lap for last lap. Win. Okay. From Thailand. Okay. Okay, thank you very much for listening. Thank you very much. There's a we come back the in the trophy. Okay, is Victor Check.
全部都泰国人，刚才是泰国，三个在泰国。呃，你看国旗呀、啊。对，三个都泰国的。
I I need I need to pay his hotel charge.